สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจรูนศรีพุ่มสุทัศน์ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ หัวหน้ากลุ่มงานบริการด้านปฐมภูมิและองค์รวม โรงพยาบาลลาดบัวหลวง ลาดบัวหลวงสวยแสน แดนปฏิรูปที่ดิน ถิ่นเกษตรกรรม สายน้ำพระยาบรรลือ เลื่องชื่อสองศาสนา ปวงประชาพอเพียง อำเภอลาดบัวหลวงแบ่งการปกครองออกเป็น 7 ตำบล 58 หมู่บ้าน 9,352 ครัวเรือน แบ่งการปกครองท้องถิ่นออกเป็น 2 เทศบาล 7 องค์การบริหารส่วนตำบล อำเภอลาดบัวหลวงมีประชากรรวมทั้งสิ้น 39,859 คน สำนักงานสาธารณสุขอำเภอลาดบัวหลวง ประกอบด้วยโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจำนวน 8 แห่ง มีบุคลากรรวมทั้งสิ้น 35 คน โรงพยาบาลลาดบัวหลวง เป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด 30 เตียง นำโดยผู้อำนวยการ นายแพทย์ณรงค์ทวินวิสาร บุคลากรของโรงพยาบาลประกอบด้วย แพทย์ ทันตแพทย์ เภสัชกร พยาบาลวิชาชีพ และอื่น ๆ รวมทั้งสิ้น 143 คน โรงพยาบาลลาดบัวหลวง Green and Smart Hospital ด้านสถานบริการ โรงพยาบาลมีการปรับปรุงสิ่งแวดล้อมให้เอื้อต่อการเยียวยา การพักผ่อน ความปลอดภัยทั้งผู้ให้และผู้รับบริการ โดยมีการปลูกต้นไม้ใหญ่ ไม้ผล ไม้ประดับ และสมุนไพร จัดพื้นที่รอระหว่างอาคาร จัดพื้นที่นั่งรอคอยตามจุดบริการต่างๆ ให้มีความสวยงาม สะอาด ปลอดภัยและเพียงพอ ห้องน้ำภายในอาคาร มีความสะอาด ปลอดภัยและเพียงพอ รวมทั้งจัดอำนวยความสะดวกสำหรับผู้พิการ มีแผนที่จะจัดสร้างห้องน้ำเป็นแบบอารยสถาปัตย์เพื่อการเข้าถึงของผู้รับบริการทุกคน ด้านการคัดกรองโรคติดเชื้อทางเดินหายใจ โรงพยาบาลมีแผนก่อสร้างคลินิก ARI เพื่อรองรับโรคโควิด-19 และโรคอุบัติใหม่อื่น ๆ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต บริเวณด้านข้างของห้องอุบัติเหตุฉุกเฉิน ด้านการประหยัดพลังงาน โรงพยาบาลมีแผนติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เริ่มต้นที่ 80 กิโลวัตต์ คิดเป็น 35% ของปริมาณการใช้พลังงานของโรงพยาบาล โดยติดตั้งที่บริเวณอาคาร 30 ปี ด้านบริการ โรงพยาบาลมีการจัดบริการรูปแบบใหม่ที่ทันสมัย โดยนำเทคโนโลยีดิจิตอลมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อเป็นที่พึ่งพาได้ของประชาชนชาวอำเภอลาดบัวหลวง เทคโนโลยีดิจิตอลที่โรงพยาบาลนำมาขับเคลื่อน เมื่อผู้รับบริการมาลงทะเบียนที่ตู้คีออส ระบบจะส่งข้อมูลมาที่จอแสดงผล ทำให้ผู้รับบริการได้รับความสะดวกรวดเร็วมากขึ้น
ขอเชิญลำดับ A001 ที่จุดซักประวัติ 2 ค่ะ
นอกจากนั้น โรงพยาบาลมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการให้บริการ เป็นแบบ New Service Model ที่คลินิก NCD
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจุฑารัตน์สิริวินันท์พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ หัวหน้างานผู้ป่วยนอกคลินิกโรคเรื้อรังค่ะ วันนี้นะคะก็คือเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทิศทางการดูแลผู้ป่วย เบาหวานและความดันโลหิตสูง โดยเรานำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิตอลเพื่อสุขภาพเข้ามาใช้ควบคู่กันไปในการดูแลผู้ป่วย คนไข้ที่มีนัดหมายก่อนมาโรงพยาบาล ต้องทำการบ้านล่วงหน้า 1-2 สัปดาห์ โดย Self Healthcare Health Literacy ตัวเอง โดยไปติดต่อประสานงาน แล้วก็ใช้บริการที่อสม โดยเจาะน้ำตาลปลายนิ้ว แล้วก็ชั่งน้ำหนักวัดความดันส่วนสูงนะคะ แล้วข้อมูลนี้ก็จะผ่านเข้ามาในระบบของ IoT หรือ Internet of Things นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันเข้ามาในระบบ IoT ได้อย่างไร เมื่อผู้ป่วยได้ไปรับบริการที่อสมใกล้บ้านนะคะ ระบบข้อมูลทั้งหลายนะคะ ทั้งน้ำตาลทั้งความดันและก็น้ำหนักส่วนสูงก็จะถูกส่งเข้ามาในอยู่ใน อยุธยา Healthcare นะคะ ซึ่งเป็นโปรแกรมซึ่งแอดมินของเราได้เขียนเพิ่มเติม แล้วก็วางไว้ที่ หน้าจอคอมพิวเตอร์ที่คลินิก โรคเรื้อรังที่รพสตและโรงพยาบาลแม่ข่ายค่ะ คุณพยาบาลก็จะเห็นว่ามีคนไข้ท่านใดบ้างที่ ส่งผลน้ำตาล ความดัน น้ำหนักส่วนสูงเข้ามา แล้วเราก็ เอาชื่อของผู้ป่วยเหล่านี้นะคะ ไปขึ้น visit ที่ห้องบัตร และเสร็จแล้วพอขึ้น visit เสร็จนะคะ ส่งมาที่คลินิก หน้าจอที่ซักประวัติของ ผู้ป่วยเบาหวานความดัน ในวันนั้นๆนะคะ เสร็จแล้วคุณพยาบาลก็นำข้อมูลทั้งหมดก็คือมีความค่าน้ำตาล DTX นะคะ แล้วก็ค่าความดัน แล้วก็น้ำหนักส่วนสูง บันทึกเข้าไปในโปรแกรม HOSxP นี้ แล้วเสร็จแล้วก็ส่งห้องแพทย์ แพทย์พิจารณาถ้าในรายที่เป็นกลุ่มที่คุมน้ำตาลได้ดี ก็คือกลุ่มสีเขียว แพทย์ก็จะพิจารณาและสั่งยาเรียกว่า remed นะคะ แล้วก็ออกบัตรนัด ครั้งต่อไป แล้วก็ในวันที่มีนัดหมายเดิม คนไข้ก็คือ มารับยาโดยที่ไม่ต้องรอตรวจและไม่ต้องขึ้น visit นะคะ คือลดระยะเวลารอคอย แล้วก็ไม่ต้องมานั่งรอที่หน้าตึกตั้งแต่ตี 4ตี 5นะคะ ก็คือคนไข้บริหารจัดการ Health Literacy ตัวเองมาแล้วล่วงหน้า แล้วเสร็จแล้วถ้าไม่สะดวกเราก็มีการส่งยานะคะ มีการส่งยาไปที่รพสตและอสมใกล้บ้าน ค่ะ การให้บริการแบบนี้เป็นการ ย่นระยะเวลา แล้วก็ลดความแออัดที่คนไข้จะต้องมานั่งรอในคลินิกนะคะ ในแต่ละวันซึ่งค่อนข้างเยอะอยู่ประมาณ 50-60 คนต่อวันนะคะ ซึ่งคนไข้ต้องมาตั้งแต่ตี 4ตี 5เพื่อมาเจาะเลือด อันนี้คนไข้ก็สามารถ ทำมาล่วงหน้าแล้วก็ไม่ต้องมาคอยที่คลินิกได้
สุดท้ายนี้ โรงพยาบาลลาดบัวหลวง จะขอมุ่งมั่นพัฒนา New Service Model รูปแบบอื่น ๆ เพื่อพัฒนาระบบบริการให้มีคุณภาพได้มาตรฐาน อันก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด แก่ประชาชนชาวอำเภอลาดบัวหลวงต่อไป สวัสดีค่ะ